กดคอร์ดบอดเนี่ยนะครับนะฮะมี สาม สาเหตุหลักๆ ถ้าคุณหาสาเหตุถูกคุณก็จะแก้ไขการกดคอร์ดบอดได้นะครับ อย่างที่ หนึ่ง สายกีตาร์อาจจะใหญ่หรือสูงเกินไปนะครับนะฮะถ้าสายใหญ่ลองเปลี่ยนสายให้เล็กลง หรือถ้าสายสูงต้องให้ช่าง set up ให้ต่ำลงนะครับ อย่างที่ สอง วางนิ้วผิดวิธีนะครับ การกดคอร์ดโดยเฉพาะคอร์ดทาบนะครับควรจะให้นิ้วโป้งเราอยู่หลังคอแบบนี้นะครับ และให้นิ้วตั้งฉากตรงแบบนี้ และออกแรงมันถึงจะได้กำลังที่ balance กันนะครับ อย่างที่ สามกำลังนิ้วไม่พอกำลังนิ้วไม่พอเนี่ยนะครับ เกิดจากที่นิ้วของเราออกแรงได้ไม่มากพอที่จะกดคอร์ดได้นะครับ ผมมักจะให้ลูกศิษย์นะครับ ออกกำลังกับเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะช่วยให้นิ้วของเรามีกำลังมากขึ้นนะครับในการกดคอร์ดนะครับนะฮะสังเกตไหมว่าเวลาผมบีบเนี่ย เห็นไหมมันจะออกกล้ามเนื้อตรงนี้ด้วย เช่นเดียวกันครับ การกดคอร์ดกีตาร์ก็ใช้แรงตรงนี้เหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นหาสาเหตุให้เจอ ส่วนใครกำลังนิ้วน้อยไปใช้เครื่องนี้นะ